ไม่บิดเลย ไม่เพลียด้วย
เออ
เหมือนถ่ายปกติเลยอะ
พี่พัดกินแล้วเป็นยังไงบ้างคะโพไบ
ตอนแรกไม่กล้ากินไง เพราะว่ากลัวเออกลัวขับถ่ายเยอะ
กลัวขับถ่ายเยอะใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เข้าใจแล้ว แค่กินแค่ครึ่งซองก็ยังรู้สึกโล่ง มันเบาอะ
ตัวเบา
ใช่ ๆก็
ต่างไหม ต่างกับที่กินโยเกิร์ตนมเปรี้ยวทุกวันไหมคะ
มันต่าง เพราะว่าไอ้พวกนั้นกินแล้วแบบว่ามันเหมือนออกไม่หมด อะไรประมาณเนี้ยนะ แต่พอกินไอ้นี่แล้วรู้สึกว่าท้องมันเบาขึ้น มันดีอะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง รู้สึกร่างกายมันแบบไม่มีอะไรในท้อง แล้วเราสามารถกินอะไรของใหม่เข้าไปได้ <laughs>
โอ๊ย รู้สึกแบบนั้นเลยเหรอคะ พี่พัดกินต่อเนื่องมากี่วันเองคะเนี่ย
ก็กินมา สี่ห้า วันเองนะ
Happy Green ของเราเนาะจริงๆพี่พัดมีอาการริดสีดวงก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้ากินเพราะว่ากลัวขับถ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ เพราะว่ากินแล้วแบบว่ากลัวแบบว่ามันถ่ายบ่อย มันจะมีแบบเหมือนกับว่าเส้นฝอยมันจะแตก อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยกล้ากินพวกนี้เท่าไร
อืม เออ
แต่มันก็ไม่มีเลือด ไม่มีอะไรออกนะ ก็ถ่ายปกตินะ
อ๋อ
แต่ถ่าย
อืม
สอง รอบถ้าเต็มที่แค่นั้นแหละไม่ได้แบบว่าวิ่งเข้าห้องน้ำบ่อย
อืม
ๆ ไม่มี
ถ่ายเพลียไหม หรือว่าปวดท้องบิดไหมคะพี่พัด
ไม่ ๆ ไม่บิดเลย ไม่เพลียด้วย
เออ
เหมือนถ่ายปกติเลยอะ แค่เวลาเราปวดท้องแล้วเข้าห้องน้ำไปนั่งปกติธรรมดา
พี่พัดรู้ไหมว่าสิวยุบ
รู้สึกยุบลง เพราะว่าแต่ก่อนอะขึ้นเต็มเลย
เออ
<laughs> แค่ สี่ห้า วันเองนะ รู้สึกว่ามันค่อย ๆ ยุบลง
นั่นแหละต้นตอของผิวทุกอย่าง
อืม
สิวที่เราไม่รู้ตัวว่า
<chuckles>
เอ๊ะ เกิดจากอะไร พี่พัดดีใจอ่ะ
<chuckles>
มาต่อเนื่องกับมานะ ปรับสมดุลนิดนึง
เออ
ใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะแต่มันไม่ใช่แค่ขับถ่ายมันได้องค์รวมทั้งหมดเลย
ได้ๆโอเค อืม
เย้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ